คนรักชาติฮือหนุนลุงสนธิลงถนนไล่รัฐบาลแพทองธารค่ะเพจทหารเสือออกโรงเตรียมพร้อมแล้วค่ะ จิตอาสาทำดีเพื่อแผ่นดินค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าประกาศพร้อมเป็นหนึ่งแนวร่วมถึงไหนถึงกันพร้อมเป็นแนวร่วมกับคุณสนธิลิ้มทองกุลวันใดที่คุณสนธิลิ้มทองกุลออกมานำการชุมนุมเรื่องปกป้องสถาบันและบ้านเมืองผมพร้อมทีมจิตอาสาทำดีเพื่อแผ่นดินขออาสาทำหน้าที่กองเสบียงค่ะ ในขณะที่คนไทยอีกหลายคนค่ะที่พร้อมที่จะออกมาสนับสนุนคุณสนธินะแล้วก็ยังมีเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าทหารเสือพระราชาพระราชินีค่ะที่มีผู้ติดตามกว่า 1.9 แสนคนนะได้โพสต์ข้อความบอกว่าทหารเสือทุกท่านจงเตรียมพร้อมค่ะซึ่งเพจ Facebook ดังกล่าวค่ะก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะว่าเป็นของผู้ใดหรือว่าหน่วยงานไหนหรือไม่นะแต่เขาก็มีการโพสต์ข้อความนี้เอาไว้ค่ะ จากกรณีที่นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งสื่อเครือผู้จัดการและก็สื่อมวลชนอาวุโสค่ะหลังจากที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลคดีทนายตั้มกับเจ๊อ้อยและก็เรื่องเขากระโดงฮะล่าสุดคุณสนธิค่ะจัดเวทีความจริงมีหนึ่งเดียวเพื่อชาติครั้งที่4แต่ก่อนจะเริ่มพูดบนเวทีค่ะนายสนธิได้ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนถึงสถานการณ์การเมืองไทยนะโดยประเมินว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์การเมืองไทยใกล้ถึงช่วงสุกงอมแล้วค่ะ เมื่อถามถึงการที่บอกว่าจะรวบรวมคนคือมีม็อบใช่หรือไม่นะนายสนธิก็กล่าวบอกว่ายังไม่รู้แต่เป็นไปตามสถานการณ์นะตนในอายุ 78 ปีแล้วเป็นไปได้ก็ไม่อยากลงถนนอีกนะซึ่งนายสนธิก็เปิดเผยถึงกรณีที่ดินเขากระโดงซึ่งระบุว่าพรรคเพื่อไทยเข้ามาฟาดฟันกับพรรคภูมิใจไทยเพราะต้องการเจรจาต่อรองเรื่องที่ดินสนามกอล์ฟอันพายไม่มีอะไรใหม่เลยแม้แต่นิดเดียวนะเช่นเดียวกับกรณีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจที่นายทักษิณชินวัตรเนี่ยพักรักษาตัวที่ขยี้กระบวนการยุติธรรมเอากฎหมายประเทศไทยไปใส่ไว้ใต้ส้นเท้านักการเมืองค่ะแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องรวบรวมกลุ่มคนที่เห็นด้วยเพื่อหาวิธีการให้สังคมหรือนักการเมืองเร็วๆได้รับรู้ค่ะนายสนธิยังบอกด้วยว่าเตรียมเรียบเรียงคำร้องต่างๆเช่นกรณี MOU 44 กรณีกฎใหม่ของ WHO ค่ะที่เป็นผลร้ายต่อประเทศไทยเพื่อไปขอเข้าพบนายกรัฐมนตรีและก็จะยื่นเอกสารให้ดูพร้อมถามว่านายกเนี่ยนะช่วยให้คำตอบเรื่องเหล่านี้ได้หรือไม่ไม่ใช่ให้คำตอบอย่างที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอบค่ะขณะเดียวกันค่ะก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะชื่อคุณภูใหญ่โพทองค่ะหรือว่าจิตอาสา 777 นะซึ่งเป็นผู้จัดกิจกรรมแล้วก็ดูแลงานทั้งหมดค่ะซึ่งเขาก็เป็นจิตอาสาทำดีเพื่อแผ่นดินได้โพสต์ข้อความบอกว่าประกาศพร้อมเป็นหนึ่งแนวร่วมไปถึงไหนถึงกันนะอาสาสมัครภาคประชาชนปกป้องสถาบันและบ้านเมืองนะพร้อมเป็นแนวร่วมกับคุณสนธิลิ้มทองกุลเรียนพี่น้องคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และห่วงใยในบ้านเมืองเหมือนกัน วันใดที่คุณสนธิลิ้มทองกุลออกมานำการชุมนุมเรื่องปกป้องสถาบันและบ้านเมืองผมพร้อมทีมจิตอาสาทำดีเพื่อแผ่นดินขออาสาทำหน้าที่กองเสบียงด้วยการนำน้ำดื่มแช่เย็นลูกชิ้นทอดและอาหารมาแจกฟรีตามภาพนะก็มีภาพไว้นะคะเขาบอกว่าผมมีน้ำดื่มหลายหมื่นแพ็คนะ1แพ็คมี12ขวดและอุปกรณ์ครบทุกอย่างในการเปิดโรงทานค่ะในบริเวณพื้นที่ชุมนุมในเขตกรุงเทพจึงเรียนมาเพื่อให้ทราบโดยทั่วกันนะคะแล้วก็มีการแฮชแท็กนะต่างๆนะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีคนไทยอีกหลายคนนะที่พร้อมที่จะออกมาสนับสนุนคุณสนธิค่ะแล้วก็ยังมีเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าทหารเสือพระราชาพระราชินีนะที่มีผู้ติดตามกว่า 1.9 แสนคนค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าทหารเสือทุกท่านจงเตรียมพร้อมซึ่งเพจ Facebook ดังกล่าวนะเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นของผู้ใดหรือว่าหน่วยงานไหนหรือไม่นะแต่เขาก็มีการโพสต์ข้อความนี้เอาไว้นะทั้งนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะที่ได้เป็นหนึ่งในทหารเสือราชินีหน่วยในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่ 9 ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตรับราชการของลุงตู่นะที่หล่อหลอมให้ร่างกายและจิตใจแข็งแกร่งพร้อมรับมือทุกสถานการณ์นะคะนอกจากนี้ค่ะในโลกออนไลน์เนี่ยยังได้มีการโพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้ด้วยนะบอกว่างานนี้คุณอาสนธิลงถนนไล่ตระกูลชั่วเมื่อไหร่คนรักชาติฉันเชื่อว่ามากันเกือบทั้งประเทศนะแสดงถึงความรักชาติกันอย่างยิ่งใหญ่แน่จ้าอันนี้ก็เป็น กลุ่มคนนะที่ออกมาสนับสนุนคุณสนธิลิ้มทองกุลนั่นเองนะซึ่งเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงนะคุณสนธิจะออกมาเคลื่อนไหวยังไงอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
คนคอนชัดเจนเสมอไม่เอาแล้วตระกูลเดชเดโชโดนถล่มเละคาบ้านพรรคสีฟ้าสูญพันธุ์คนในพื้นที่แฉเละพฤติกรรมก่อนเลือกตั้ง คนคอนชัดเจนไม่เอาคือไม่เอาจบสิ้นแล้วตระกูลเดชเดโชเลือกตั้งท้องถิ่นแพ้คาบ้านส่งสัญญาณพรรคสีฟ้าไร้ที่ยืน จบไปแล้วนะคะสำหรับศึกเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือนายกอบจ.นครศรีนะคะระหว่างนางกนกพรเดชเดโชแชมป์เก่าเบอร์หนึ่งมารดาของนายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์กับผู้ท้าชิงคนสำคัญอย่างนางสาววารินชินวงศ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วยังได้รับการสนับสนุนจากนางสาว พิมพัทราวิชัยกุล สสนครศรีพรรครวมไทยสร้างชาติ รวมถึงยังได้เครือข่ายของพรรคพลังประชารัฐบางส่วน และคนในตระกูลเสนพงศ์ที่มีกระแสข่าวตกลงจับมือกับนายพิพัฒน์สู้ศึกเลือกตั้งใหญ่ในนครศรีครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนผู้ท้าชิงด้วย โดยผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการนางสาววารินได้รับคะแนนสูงสุดค่ะ 328,823 คะแนนค่ะ ทิ้งห่างจากนางกนกพรซึ่งได้ 294,835 คะแนนด้วยคะแนนต่างกัน 33,988 คะแนนค่ะ ซึ่งทางด้านของนางสาววารินเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้ถึง 13 อำเภอค่ะ และที่น่าสนใจที่สุดนะคะ เห็นทีจะเป็นการเอาชนะในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชด้วยคะแนนเสียง 62,371 ต่อ 38,044 ค่ะซึ่งอำเภอเมืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานที่มั่นสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ แล้วก็เป็นอำเภอที่มีผู้คนเนี่ยตื่นตัวในเรื่องของการเมืองเนี่ยสูง แล้วก็ออกมาใช้สิทธิ์กันเป็นจำนวนมากที่สุดตลอดมาค่ะ เห็นได้ชัดค่ะว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้สูญเสียประชาชนแล้วก็ฐานที่มั่นของตัวเองไปแล้วค่ะ จากการที่จะบอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคประชาธิปัตย์น่าจะสูญพันธุ์นั้นคงไม่เกินจริงค่ะ เพราะก่อนหน้าการเลือกตั้งก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่ากระแสของคนคอนเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ก็คือหนุนเบอร์ 2 ด้วยเหตุผลสำคัญหลักๆค่ะ ก็คือการที่พรรคประชาธิปัตย์หักหลังประชาชน ไปเข้าร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทย ไร้จุดยืนที่เคยให้ไว้กับประชาชน นั่นก็จึงเป็นการทำลายความศรัทธาอย่างรุนแรงค่ะ ชาวนครเนี่ยออกลูกชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดค่ะ ไม่เอาก็คือไม่เอา นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็อย่ามองข้ามเป็นอันขาดค่ะ เสียงสะท้อนของคนนครเนี่ยที่ไม่ต้องการเลือกเบอร์หนึ่งซึ่งก่อนการเลือกตั้งนะคะทีมงานของ The Critic เนี่ยก็ได้รับทราบเสียงของประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ จนทราบทันทีเลยค่ะว่าไม่มีทางชนะแน่นอนในครั้งนี้ค่ะ เราถึงได้กล้าฟันธงค่ะ หลายคนในพื้นที่นะคะต่างก็มองว่าการชิงลาออกก่อนกำหนด แล้วมาลงสมัครใหม่ของนางกนกพรนั้นทำให้รัฐเนี่ยต้องเสียงบประมาณเพิ่ม เพราะว่าต้องเลือกตั้ง2ครั้งค่ะ ไม่ปกป้องผลประโยชน์สาธารณะ และนอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงก่อนที่นางกนกพรเนี่ยจะลาออกจากตำแหน่งนะคะว่าได้กู้เงินทองทุนส่งเสริมองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปเป็นจำนวนกว่า 300 ล้านค่ะ เพื่อนำไปสร้างสนามกีฬานะคะ ซึ่งมีคนใกล้ชิดเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายพื้นยางสนามกีฬาลู่วิ่งภาคใต้ แต่ว่าทางทีมงานค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะคะ จะเกี่ยวข้องกันหรือไม่อันนี้ไม่ทราบได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะหลายๆเสียงเนี่ยยังพูดถึงตัวของลูกชายนางกนกพรค่ะ ซึ่งก็เป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ประมาณว่ามักจะชอบแสดงกริยาข่มเหงผู้อื่นค่ะ รวมถึงหากว่ามีใครไปช่วยเหลือเบอร์อื่นหาเสียงเนี่ยก็จะถูกบุคคลปริศนาใครก็ไม่รู้ค่ะ มาคอยก่อกวนสั่งให้หยุดอีกด้วย รวมถึงมีข่าวหลุดออกมานะคะ จากนายเทพไทยเสนพงศ์ค่ะอดีตสสนครศรีธรรมราชว่านายกอบจนครศรีธรรมราชนั้นแข่งขันกันรุนแรงค่ะซื้อเสียงกันเปิดเผยเลยผ่านผู้นำท้องถิ่นจ่ายหัวละ 200 ถึง 300 บาทและทางด้านของกกต.ค่ะก็ทราบเรื่องดังกล่าวแล้วขาดเพียงแค่คนที่เข้ามาร้องเรียนซึ่งจะทำอะไรไม่ได้ด้วยค่ะชัยชนะของนางสาววารินสะท้อนการเปลี่ยนแปลงในสนามการเมืองท้องถิ่นนครศรีธรรมราชค่ะซึ่งเธอก็ได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามนะคะพร้อมกับให้คำมั่นค่ะว่าจะทำงานอย่างโปร่งใสแล้วก็ยึดมั่นในความไว้วางใจของประชาชนส่วนบรรยากาศการเลือกตั้งนะคะก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะแม้ว่าฝนจะตกหนักอยู่ตลอดทั้งวันนะคะแต่ว่าก็มีผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์เรื่อยๆตลอดทั้งวันเช่นกันค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ